มาดูภาพยนตร์จอเล็กกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เราได้ มีงานเยอะๆมีงานทุกวัน
สีทองภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหสวยงามทีเดียวครับสีทองภาพยนตร์นะครับ
ไปมีงาน
มีลำโพงข้างละ4ตัวนะครับคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดครับ สีทองภาพยนตร์มาจากจังหวัดอะไรครับพี่นี่สีทองภาพยนตร์ จาก
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะครับกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับสีทองภาพยนตร์สวยเลยครับพี่ลำโพงใช้งานได้เลยใช่ไหมครับพี่เนี่ย
ใช้ได้ครับใช้ได้
ทั้ง 4ตัวเลยนะครับ
นะครับ ช่วงนี้ได้เวลาแล้ว
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยว โซนหนึ่งก็จะเปิดทำการแสดงนะครับ
มาดูทางนี้กันครับ
เพื่อเป็นน้ำใจนะครับ ทุกโซนที่เวลาเปิดจบแล้วขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆโซนด้วย
แสงอรุณ แสงอรุณภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชม
ช่วงนี้4 โมงแล้ว
ฟิลรถถังอินเตอร์
เริ่มได้เลยนะครับโซนที่หนึ่งครับ
มาดูครับวินเทจอินเตอร์นะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับคุณผู้ชมบรรยากาศนะครับของ วันนี้ที่วัดตระพังอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมมาดูจอนี้กันครับ จอนี้ PTN โมเดลภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ PTN โมเดลภาพยนตร์นะครับแหมสุดยอดครับสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ หน่วยชิดชนกเลยครับพี่ ชิดชนกภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับแหมสวยงามเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูทางนี้กันต่อครับ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับหน่วยนี้ โต449ศิษย์หลวงพ่อมั่งมีนะครับคุณผู้ชมครับ แม่สวยงามเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหตัวนี้ฟอร์ฟลุกนะครับฟอร์ฟลุกนะครับตัวหน่วยนี้ กำลังติดตั้งอยู่นะครับตัวนี้ ทัศพงศ์ภาพยนตร์ยังไม่ได้ลงจอนะครับอันนี้ เดี๋ยวไปดูทางด้านอื่นๆกันครับ